เสียชีวิตในอายุ 35 ปีคิม ซองชานหนึ่งในนายแบบดาวรุ่งที่มีความโด่งดังในวงการแฟชั่นและโทรทัศน์ต้องต่อสู้กับโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง Non-Hodgkin lymphoma อย่างกล้าหาญตลอด 2 ปีก่อน จากไปอย่างกระทันหันแต่ถึงแม้ว่าจะต้องเผชิญกับโรคร้ายแต่คิมไม่เคยละเลยความหวังและความตื่นเต้นในการต่อสู้จนเขากลายเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เพื่อนร่วมงานและแฟนๆต้องเสียใจมากที่สุด ก่อนเสียชีวิตคิมได้ต่อสู้กับโรคมะเร็งตั้งแต่ปี 2020 ซึ่งเป็นโรคที่ร้ายแรงและยากจะรักษาทั้งวงการและแฟนๆของเขาได้รับข่าวสารว่าเขาต้องเผชิญกับโรคร้ายนี้แต่คิมไม่เคยยอมแพ้แม้ว่าจะต้องรับการรักษาและการรักษาที่ยากลำบากแต่เขาก็ยังคงมีความสามารถในการให้กำลังใจและส่งข้อความเพื่อให้แฟนๆของเขาได้มีความหวัง ผมจะไม่แพ้เป็นข้อความที่คิมได้แชร์บนโซเชียลมีเดียของเขาซึ่งเป็นการแสดงความเชื่อมั่นและความตื่นเต้นในการต่อสู้กับโรคร้ายคิมได้ใช้ชีวิตของเขาเพื่อให้เป็นตัวอย่างและให้ความหวังให้กับผู้ที่ต้องเผชิญกับโรคร้ายเหมือนเขา แต่ในที่สุดคิมก็ต้องจากไปในที่สุดโดยพี่ชายของเขาได้แจ้งข่าวเศร้าผ่านโซเชียลมีเดียว่าน้องชายของผมได้จากพวกเราไปแล้ว ขอให้ทุกคนส่งกำลังใจและคำปลอบโยนให้เขาความเสียใจและความโศกเศร้าของแฟนๆและเพื่อนร่วมงานของคิมได้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญและความรักของเขาในวงการ คิม ซองชานเดบิวต์เข้าสู่วงการแฟชั่นในปี 2013 และเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้างจากการเข้าร่วมรายการ Korea's Next Top Model Season 5 ในปี 2014 ด้วยบุคลิกที่โดดเด่นและการเดินแบบที่มั่นใจทำให้เขากลายเป็นนายแบบที่มีผลงานทั้งบนรันเวย์โซลแฟชั่นวีค และในนิตยสารชั้นนำมากมายคิมได้สร้างความสำคัญให้กับวงการแฟชั่นและเป็นตัวแทนของความสวยงามและความมีชีวิตชีวา แต่ในที่สุดความโต้เขย่าของโรคร้ายก็ไม่ให้เขามีโอกาสในการเติบโตต่อไปคิมต้องจากไปในที่สุดแต่ความทรงจำและผลงานของเขาจะยังคงอยู่ในใจของผู้คนอย่างยาวนาน และนี่เป็นสิ่งที่คนใครๆก็อาจจะพบเจอได้ ความโชคร้ายที่ต้องเผชิญกับโรคร้ายและต้องต่อสู้กับมันอย่างกล้าหาญพี่ชายของคิมได้แสดงความเศร้าสับสนและเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเสียใจที่มากที่สุด คิม ซองชานจากไปในที่สุดแต่ความทรงจำและผลงานของเขาจะยังคงอยู่ในใจของผู้คนอย่างยาวนานความเสียใจและความโศกเศร้าของแฟนๆและเพื่อนร่วมงานของเขาจะยังคงอยู่ในใจของผู้คนอย่างยาวนานและนี่เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าความชีวิตนี้มีค่าและคุ้มค่าที่จะถูกสงสาร คิม ซองชานจากไปในที่สุดแต่ความทรงจำและผลงานของเขาจะยังคงอยู่ในใจของผู้คนอย่างยาวนานความเสียใจและความโศกเศร้าของแฟนๆและเพื่อนร่วมงานของเขาจะยังคงอยู่ในใจของผู้คนอย่างยาวนานและนี่เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าความชีวิตนี้มีค่าและคุ้มค่าที่จะถูกสงสาร แต่ถ้าคุณเป็นผู้ที่เคยต้องเผชิญกับโรคร้ายหรือเป็นผู้ที่เคยเห็นผู้รักของคุณต้องเผชิญกับโรคร้ายคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้คุณเชื่อว่าความชีวิตนี้มีค่าและคุ้มค่าที่จะถูกสงสารหรือไม่คุณมีความเชื่อมั่นในความชีวิตและความตื่นเต้นในการต่อสู้หรือไม่กรุณาแบ่งปันเพื่อนำเสนอความคิดเห็นของคุณให้กับเราในการเขียนเรื่องราวนี้